สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องของการนะครับ โพสต์กลุ่มยังไงนะครับไม่ให้ Facebook บล็อกนะครับซึ่งก็จะมีวิธีแล้วก็เทคนิคการโพสต์เนี่ยนะครับ หลายหลายแบบด้วยกันนะครับก็จำมาแล้วก็ลองทำนะครับจาก กูรูหลายๆท่านที่สอนเอาไว้ใน YouTube นะครับ ก็เลยเอามาแมทเข้ากับสิ่งที่เรารู้เข้าไป นะครับก่อนอื่นเราจะต้องมีแฟนเพจนะครับเป็นแฟนเพจของตัวเราก่อน นะครับเป็นแฟนเพจของตัวเราเองก่อนนะครับตั้งค่าอะไรต่างๆให้เรียบร้อย นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ผมเอง ก็ได้สอนในส่วนของการ โพสต์ กลุ่ม เจาะกลุ่มเป้าหมายนะครับไม่ใช่โพสต์กลุ่ม โพสต์นะครับในเพจเนี่ยเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมาย นะครับก็คือตั้งค่าจากตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็ไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อให้ฟีดข่าวของเราเนี่ยนะครับไปเด้ง ในจุดของคนที่สนใจนะครับอันนี้ก็จะสามารถเพิ่มยอด ให้คนเห็นเพจของเราได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องมาทำในคอม เนาะนะครับเมื่อเราทำการตั้งค่าของเพจโพสอะไรทุกอย่างเรียบร้อยมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต่อมาก็คือ เราจะต้อง แชร์นะครับ เราจะต้องแชร์ข้อมูลจากในเพจเราเนี่ย ไปในหน้าเฟซหลักเราก่อน นะครับแล้วก็เตรียมบทความเอาไว้นะครับเพื่อ ใช้ในการแชร์ หรือว่าโพสต์พร้อมกับ URL ที่เราได้ Copy ไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนอื่นนะครับก็คือให้เราทำการแชร์วิดีโอที่เราต้องการ นะครับไปแต่ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการใช้อันนี้ผมไม่ใช้วิดีโอแล้วกันผมขอใช้อันนี้ นะครับเสร็จแล้วผมก็แชร์ลงไปเลือกแชร์ นะครับไปที่ไหนดี แชร์ไปที่ ใช้วิดีโอดีกว่าจะได้ดูน่ารักดีนะครับอันนี้แล้วกันผมก็เลือกแชร์กดแชร์นะครับเสร็จแล้ว ก็เลือกแชร์นะครับ แล้วก็แชร์ไปที่ ไทม์ไลน์ของเรานั่นเองนะครับใน Facebook โอเคเสร็จแล้วผมก็เลือกโพสต์ ชึบนะครับ ข้อ วิดีโอนี้นะครับก็จะไปโชว์แล้วนะครับในเพจในหน้าหลักของเรานะครับหน้าหลักของเราก็คืออันไหนก็คือในนี้ ในหน้าหลักของเรานะครับก็คือในอันนี้นั่นเองเห็นไหม นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถ copy URL นี้นะครับ เอาไว้ นะครับ ผมเปิดเป็น Notepad ให้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็คือให้เราคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาจิ้มตรงลูกศรตรงนี้นะครับ จิ้มคลิกขวาแล้วก็ copy link URL ไว้ copy ไว้ทำไม เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าวิธีที่ผมบอกเนี่ย มันสามารถเอานำไปโพสต์ได้ไหม แต่ที่ผมใช้โพสต์อยู่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือผม copy ลิงก์จากกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์อย่างนี้ผม copy จากกลุ่ม สมมติผม copy นี้นะครับ ผมก็จะ copy ชื่อนะครับของเพจไป แล้วก็เอามาเลือกโพสต์จากข้างล่างตรงนี้ เราก็เลือกกลุ่มนะครับเลือก ชื่อของเพจ นะครับ เราจะเช็คอินหรือจะแท็กเพื่อนอะไรก็ได้หมดเลย แล้วทีนี้นะครับผมก็ได้เตรียมบทความเป็นลิงก์ URL ไว้นะครับ เตรียมไว้หลาย ๆ อันก็ดีนะครับ เอาไว้ใส่ Copy เพื่อ ไม่ให้มันซ้ำ วิดีโอเนี่ยอาจจะซ้ำแต่บทความข้อความเนี่ยอาจจะไม่ซ้ำกัน เพราะถ้าซ้ำกันมากๆปุ๊บเราจะโดนแจ้งสแปมนะครับ จะมีการแจ้งสแปมขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็เตรียมบทความแบบนี้เอาไว้เยอะๆสัก 10 อันก็ได้ก็ยิ่งดี แล้วก็หมุนวนสลับกันไป โพสสลับกันไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เป็นสแปมแหละนะครับ ก็จะดูง่ายกว่านะครับ ถึงบอกว่าใช้ในคอมก็จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยก็จะมีพวก Facebook Lite นะครับ ก็คือสามารถทำได้เนาะนะครับ ผมก็เลือกเสร็จปุ๊บ โพสพอโพสแล้วผมก็เลือกโพสไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลามันโพสไปเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะผมก็เลือกดูตรงนี้ นะครับ เรามาเลื่อนดูซิว่ามีของเราไหมนะครับปึ๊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 บ ขึ้นไหม ไม่มี เลื่อนหาก่อนมีไหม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  เพราะว่ากลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มโพสต์ เหมือนติดป้ายเอาไว้นะครับ บางทีเราก็จะไม่ขึ้นเราก็จะมองไม่เห็น ถ้าเรามองไม่เห็นนั่นแปลว่า เพจโพสที่เราโพสต์มาเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถหรือว่าคนเนี่ยก็จะไม่เห็นโพสต์ของเรา นะครับ วิธีการโพสต์แบบนี้ นะครับ แล้วคนไม่เห็นนะครับ ก็คือเราจะต้อง copy URL ของเรามาโพสต์ในนี้แทน เราจะต้อง copy URL ของเรานะครับ ก็คือที่ผมให้คลิกขวาไว้เมื่อกี้มาใส่แทน โอเค ผมเจอแล้วเมื่อสักครู่เห็นไหม มาถ้าแบบนี้มานะครับ เราก็คือสามารถโพสต์ได้ แต่ทำไมมันถึง ลงไปลึกจัง เพราะว่า ในช่วงเวลาที่เรากำลังโพสต์คนอาจจะโพสต์เยอะก็ได้ หรือว่า คนที่โพสต์แบบปักหมุดไว้ครับ ที่เป็นสมาชิกที่เขาให้ปักหมุดปักอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นของกลุ่มคนพวกนั้นก่อน ก็จะขึ้นของเราน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมานั่งดูว่าเวลาเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง กับอันนี้ก็คือเรื่องของการ Copy ชื่อนะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ใน ใน ตัวของเพจนะครับ ทีนี้มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะเลือกนะครับโพสต์ลงไปในกลุ่มได้เนี่ยนะครับ ก็คือให้เราเปิด URL ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้เนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าก็คือ เวลาที่เราจะโพสต์กลุ่มแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรจะ เปิด URL เยอะนะครับ เพราะว่าบางทีก็มันก็ Facebook มันก็มองว่าเราเป็นสแปมได้ เพราะว่าเราโพสต์ แบบรัวๆเลยนะครับ โพสต์แบบรัวๆเลยบางทีก็ไม่ได้อ่ะผมก็ copy URL ที่ผม copy มานะครับ แล้วก็เอามาวาง อย่างใน Facebook เนี่ยนะครับ บางเพจเขาจะตั้งไว้ว่าเป็นแบบขาย เราก็ต้องโพสต์แบบขาย แต่ว่าถ้าเราไม่อยากโพสต์แบบขายเราจะโพสต์ URL ก็ต้องเลือกที่ตรงคำเลือกคำปรึกษาเนี่ยครับ เลือกตรงนี้ เริ่มการปรึกษา แล้วเราเอา copy link ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับมา เห็นไหมมาแล้ว แต่มันจะอยู่ในชื่อของเรานะครับ มันจะอยู่ในชื่อของเรา ก็คือเราเป็นคนโพสต์แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป copy URL มาใส่ เพื่อไม่ให้มันมองว่าเราคือสแปม อันนี้ก็ลบออกนะครับ ลบออก แล้วก็โพสต์เลย ปึ๊บ นะครับ ก็มาแล้ว นะครับ ทีนี้เวลาเราโพสต์แบบนี้เนี่ยนะครับ ผม แนะนำว่าเราพยายามอย่าโพสต์รัวๆนะครับ อย่าโพสต์รัวๆ ให้เราเว้นวรรคไว้สักนิดหนึ่งแล้วเราก็ค่อยโพสต์นะครับ ก็กดเลือกตรงเริ่มคำปรึกษาอีกนะครับ โอเค Copy มา นี่เลยนะครับ เพื่ออะไร เพื่ออย่างที่ผมบอกครับ มันจะได้ไม่บล็อก Facebook เราหรือว่ารายงานว่า ข้อความของเราเป็นสแปมนะครับ โพสต์ชึบ นะครับ โพสต์ขึ้นมาแล้ว อันนี้นะครับก็เหมือนกันกดที่ปรึกษาเหมือนกันนะครับ แล้วก็โพสต์ลงไป ไป copy อันนี้มาก่อนนะครับมา copy มาก่อน ถ้านี้มันขึ้นก็ลบมันออกไปนะครับ แบบนี้ปุ๊บอ่ะวาง โอเคมาแล้วนะครับ ชึบ โอเค แล้วเราก็โพสต์ไปนะครับ แบบนี้ ก็คือ ได้ทั้ง2วิธีนะครับ จะ Copy ชื่อไปวางนะครับ ถ้า Copy ชื่อไปวางมันก็จะเร็วหน่อย เพราะว่าเวลาที่ วิดีโอมันโหลด ในเฟซอะไรเฟซ ใน มันก็จะ refresh กลุ่มเนี่ยหลายๆกลุ่มนะครับมันก็อาจจะเน็ตใครช้ามันก็อาจจะเปิดไม่ได้เร็วเวลาเราโพสต์เนี่ยก็อาจจะทิ้งเวลาห่างกันสัก30วิถึง1นาทีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โพสต์ใหม่ เพิ่มขึ้นไปแบบนี้ก็จะทำให้ เราเนี่ยนะครับโพสต์ออกไปแล้ว ไม่ค่อยเป็นสแปมแต่ถ้าเกิดว่าเราโพสต์นะครับ จากเพจของเราไปโดยตรงเลยเนี่ยนะครับไปที่ กลุ่ม ส่วนใหญ่ก็จะโดนบล็อก นะครับโดนบล็อกโดนแจ้งสแปมอะไรเงี้ยแต่บางทีการโดนแจ้งสแปมก็อาจจะโดนการแจ้งหรือว่าการอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจากเพื่อนเราหรือคนที่เรารู้จักเขาอาจจะแกล้งเราอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบ เฮ้ยบทความเราดีอะไรดีเราโดนแจ้งสแปม Facebook เราอาจโดนปิดก็ได้หรืออะไรก็ได้แบบนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ แชร์ การโพสต์กลุ่มนะครับยังไงไม่ให้ Facebook มันบล็อกนะครับก็ลองใช้2วิธีนี้ในการโพสต์นะครับก็คือ แชร์ลงเพจก่อนนะครับแล้วก็เลือกดูอีกอย่างหนึ่งนะครับลิงก์ตรงนี้ผมขอแนะนำนิดนึงลิงก์ที่เราแชร์ออกมาในหน้าหลักของเราตรงนี้นะครับ อยากให้เราทำให้เรา Copy เอาไว้หลายๆอันนะครับ Copy เอาไว้หลายๆอัน สมมติว่าเราโอเคแหละเราเห็นว่าสินค้าอันนี้มันน่าสนใจรูปนี้น่าสนใจ เราก็ อาจจะโพสต์ ก็คือแชร์มาจากกลุ่มเอามาอีกหนึ่งเพจอีกหนึ่งแชร์แล้วให้โพสต์ก็ได้ หรือใช้สินค้าตัวอื่น ใช้รูปภาพตัวอื่น แล้วสินค้าตัวเดียวกันก็ได้นะครับ ก็ได้แบบนั้นก็จะโอเค นะครับ ก็ให้เราลองเลือกดูว่าเราจะใช้วิธีไหนที่จะทำการโพสต์กลุ่ม นะครับให้ได้ประสิทธิภาพ นะครับแล้วก็เลือกดูกลุ่มที่ดีๆมีคนอยู่เยอะๆนะครับ แล้วก็โพสต์ตามเวลาที่เขาสอนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าโพสต์ให้พวก ครูคนครูอะไรพวกเนี้ยนะครับพยาบาลทหารตำรวจส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับถ้าเป็นพนักงานทั่วไปก็จะเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้านะครับแล้วเราลองเลือกโพสต์ดู นะครับ ผมก็ชอบถนัด Copy แบบนี้แล้วเอาไปโพสต์เนาะ นะครับโพสต์ ในหน้าหลักเรา แบบนี้นะครับปึ๊บ มันได้เร็วอ่ะมันได้เร็วนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปบางเพจมันก็ไม่โชว์นะครับโอเคเนาะ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเทคนิคดีๆนะครับแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการนะครับโพสต์ โพสกลุ่มนะครับยังไงไม่ให้ Facebook เนี่ยมันบล็อก นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันมีเทคนิคอะไรใหม่ๆที่ดีกว่านี้นะครับ ก็จะมา อัดทำวิดีโอสอนเอาไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปเนาะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมียอดขายปังๆกันทุกคนทั่วหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ